สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ทางช่องของเฮาก็สิมาเสนอแนวทางของฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ ฮานอยของเฮาทางช่องของเฮาให้ไว้เมื่อวานนี้ฮานอยก็แตกเนาะค่ะ ฮานอยพิเศษกับฮานอยธรรมดาแตกเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ สำหรับมื้อนี้เฮาก็มีมาให้เป็นแนวทางคือเก่า ผิดถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ แอดก็สิมีแนวทางของรัฐบาลมาให้เอฟซีเฮาเบิ่งนำคือกันค่ะ มื้อนี้รัฐบาลออกเนาะค่ะเนาะ ทางช่องเฮาก็สิมีรัฐบาลมาให้ บนกะสี่หาง ล่างกะสี่หาง เฮาให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ สำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ก็สิมีนี่ล่ะค่ะ พิเศษ 12 14 15 24 25 45 ปกติ 56 85 95 86 96 89 นี่ล่ะค่ะ VIP 23 25 26 35 36 65 นี่ล่ะค่ะ คือฮานอยของเฮา แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ทางช่องของเฮาก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ อันเอฟซีเข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดแหน่เด้อค่ะ แอดก็ขอขอบคุณเอฟซีที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับผู้เบิ่งแล้วบ่กดไลค์กดแชร์ให้คือกันค่ะ แล้วก็แอดก็มีแนวทางของรัฐบาลมาฝากพี่ฝากน้องนำค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้มันก็ออกหลายเลขหลายอย่างเนาะค่ะ ออมสินก็ออกเนาะค่ะ มื้อนี้ สำหรับแนวทางของรัฐบาลเฮาก็มีมาให้ นี่ล่ะค่ะ รัฐบาล ล่าง 67 63 93 97 ค่ะ บน 80 53 27 87 ค่ะ นี่คือเลขแนวทางของรัฐบาล มันก็บ่หลายหางเนาะค่ะ มีสี่หางเท่านั้น ก็เก็บเอาไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อผิดถืกก็บ่ว่ากัน สำหรับแนวทาง ของฮานอยแล้วก็รัฐบาล แล้วก็ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับ FC ที่เข้ามาเบิงก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่ให้แนวทางดีๆ มาให้แอดได้ ให้พี่ให้น้อง FC เฮาได้เบิง ได้เล่น รัฐบาลเล่นฮานอยกัน ก็ขอขอบบุญขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางดีๆมา สำหรับมื้อนี้แอดก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ